ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะมาอ่านบทอาขยานเรื่องกาดำค่ะ เริ่มค่ะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวก หนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะมาอ่านลำนำเรื่อง กาดำค่ะ เริ่มเลยค่ะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อนได้เหยื่อเผื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมพัก น่ารักน้ำใจกระไรหนา การเผื่อแผ่แนะพ่อหนูจึงดูกา มันแอบมันโอบอารี รักดี นักเอ่ย ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะ มาท่อง ลำนำเรื่องกาดำค่ะ เริ่มเลยค่ะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่ม รุมล้อม พร้อมพลัก น่ารัก น้ำใจกะไรหนา การเผื่อแผ่แนะพ่อหนูจึงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ยจบ แล้วก็ จบแล้วค่ะ ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ วันนี้เราจะมาท่องบทอาขยานเรื่องกาดำค่ะ เริ่มค่ะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพลัก น่ารักใจกระไรหนา การเผื่อแผ่แนะ พ่อหนูจึงดูกา มันโอบอารีรักดี นักเอ่ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะมา อ่านบทอาขยานเรื่อง กาดำค่ะ เริ่มค่ะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะมาอ่าน
อะไรของเรา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะมาอ่าน อะไรวะ
อ่านบท
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะมาอ่านบทอาขยานเรื่องกาดำค่ะ เริ่มค่ะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อนได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือน รัก รีบ แม่จะขอ
แกจะไปรับอะไรแกจะไปรับอะไร
กา
เอาป่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะมาอ่านบทอะไร บทอาขยานเรื่อง พี่ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะมา อ่าน เรื่อง กาดำค่ะเริ่ม
อ่านบทอาขยาน
เอาไว้สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะมาอ่านบท อาขยานเรื่องกาดำค่ะ เริ่มค่ะ กาเอ๋ย ลืม
ถูกแล้วไง
โอเค
เอาใหม่เลย
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาแก้วรัตนะค่ะ หนูจะมาอ่านบทอาขยานเรื่องกาดำค่ะ เริ่มค่ะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อนได้เหยื่อเผื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวก พ้องร้องเรียกมา เพื่อนกุ้มรุมล้อม พร้อมทัก น่ารักน้ำใจกระไรหนา การเผื่อแผ่นะพ่อหนูจึงดูกา มัน โอบอารีรักดีนักเอ่ย